อย่างนี้ทำไมเด่นดาว <coughs> โรคผิวหนังนั่นหนา หลายสาเหตุ แล้วกลายเพศเป็นสิวฝ้ามาเป็นหูด เกิดจากหิดเกลื่อนกลากลามเป็นทูต คนเคยพูดเคยกล่าวเล่าขานกัน เคยลุกลามให้เห็นเป็นโรคเรื้อน เดี๋ยวนี้เหมือนจะหายไปคนไม่หวั่น คิดถึงเหลน ติดถึงเหลนเรียกว่ากรรมพันธุ์ เดี๋ยวนี้นั้น เรื่องเรื้อนกวาง ห่างหายไป ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ให้ เปิดเกียรติรับฟังชมไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน 50 หมู่ 9 ตำบลมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร พบกันในค่ำคืนนี้ตรงกับวันพุธที่ 3 ปิดเสียงเดี๋ยวมันสะท้อน วันพุธที่ 3 มิถุนายน 2563 ตอนที่ 21 เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ไทยตอนที่ 21 คืนนี้ เรามาทำความเข้าใจ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ ในคัมภีร์วิถีกุฏโรคภาคปฏิบัติเราท่านทั้งหลายก็ได้ เตรียมพร้อม ในภาคปฏิบัตินะในภาคปฏิบัติโยมที่จะต้องเตรียมพร้อมก่อนอื่นจะต้อง ให้ ลูกเณรเข้ามาช่วยในภาคปฏิบัติในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ลูกเณร รายงานตัวก่อน เอาหน้ากากลงได้
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านอาตมาภาพสามเณรกิติวัฒน์เฉลิมพล
หมุนกล้องไม่เห็นนะ
อายุ 12 ปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
มีคืนนี้นำสาระก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราว
เรื่องกำมะถันเหลือง
กรรมฐานเหลือง
กำมะถันเหลืองแก่ผู้พองกรองน้ำเหลืองรักษาเรื่องจุกเศษปวงทั้งปวดด้วยเชื้อไล่แหล่แม่พยาธิขัดใจมวยหิดแก้ด้วยหุงน้ำมันทากันไปมาดกำมะถันแดงหุงน้ำมันกันเรื้อรังแพร่เปยลามก็ยังหยุดยั้งได้ผสมเหล้าเอามาทาเป็นยากาย พิษการร้ายงูสวัสด์ขจัดลงใช้สารสมสมานกายทั้งในนอกขับฉี่ออกเอาเกนิวในผสม ภาษา
ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ เอาแค่นี้นะเอาต่อไปหมุนไปทางนู้น ต่อไปก็จะให้พบกับสามเณรอีกหนึ่งรูปญาติโยม
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพสามเณรนันทวัฒน์ทิมโต เรียนอยู่โรงเรียนมาตกอายุ 12 ปี วันนี้ก็จะได้มาท่องกลอนรถยา ฟ้าสามานทางนกในคลายทองหลวงเพชรรอนเกลุมจุกน่วงขับลมหายเข็มเสริมนั่งหลักมังมันท้ายดันไปเปรียวเกได้เสมะดีมีระบายว่านซ้ำเหนือในบำรุงเกเสมะแหงคมเกคายเหลือดีเกรงช่วยประไม้มันซับเอ็นเกปนเหมือช่วยอุ่นกายหอมเย็นใจตาปอครันพรันบำรุงหมอบัวเกผิดทั้งไล่ลายพยาธิจืดสามาขับภาษาดับไข้สูงทั้ง10รถของตัวยาเลืองมาปรุงถ้าซ่อมมุงตอบก็รบโปรดจดจำ
ก็ต่อไปเราก็จะ พบกับลูกเณรอีกองค์หนึ่ง
ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ตามบ้านทุกท่าน อาตมาภาพสามเณรกู้เกียรติเพ็งจันทร์อยู่โรงเ
ไม่ได้ยินโรงเรียนอะไร
รียนวัดอินทการาม
อำเภอ
บ้านนาเดิม
จังหวัด
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ปัจจุบันนี้บวชอยู่ที่ไหน
วัดน้ำตกครับ
พระน้ำตกบวชได้กี่วันแล้ว
เดือนกว่าครับ
เป็นกว่าแล้วเอาหันกล้องหันกล้อง หันกล้องก็ ต่อไปเราก็จะมาทำความเข้าใจเรื่อง โรคเรื้อนนะโรคเรื้อนในภาษา โรคเรื้อนมีทั้งหมด9ชนิดโรคเรื้อนมีทั้งหมด9ชนิดที่เราจะทำความเข้าใจ เพื่อ ให้ ญาติโยมที่รับฟังไลฟ์สดอยู่ทางบ้านเพื่อให้เกิด ความเข้าใจในกระบวนการในการทำยา ในการรักษา โรคเรื้อนกวางเรื้อนเนี่ยมีทั้งหมดมี9ชนิดโรคเรื้อนมีทั้งหมด9ชนิดเรามาทำความเข้าใจโรคเรื้อนทั้ง9ชนิดก่อนว่า คืนนี้เราจะเป็นภาคปฏิบัติ ในคัมภีร์วิถีกุฏโรคในคัมภีร์วิถีกุฏโรค ก็แบ่งโรคไว้ทั้งหมด4ชนิดด้วยกันก็คือ1โรคเรื้อนมี9ชนิด2ขุทราช3โรคกลาก4โรคหิดนี้อยู่ในคัมภีร์วิถีกุฏโรคหรือคัมภีร์กุฏโรคในค่ำคืนนี้เราจะได้นำสาระดีๆมาให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อจะเป็นประโยชน์ใน การประกอบสมุนไพรและให้เกิดประโยชน์ในการทำ สมุนไพรในการใช้ให้เกิดประโยชน์ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่อง สมุนไพร ในค่ำคืนนี้ว่า ในวิถีกุฏโรค หรือโรคเรื้อนนั้นเราไม่พูดถึงสะเก็ดเงินแต่คำสมัยใหม่เขาเรียกว่าสะเก็ดเงิน คือ โรคเรื้อนก่อนจะทุกคนจะเป็นโรคเรื้อน ก็จะมี สาเหตุหลักก็คือเกิดจากตะโจก็คือหนังมี3ชั้นหนังชั้นนอกชั้นกลางและชั้นใน ชั้นนอกเขาเรียกว่าหนังกำพร้าที่อยู่ตามผิวหนังของเราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้น เราทุกท่านที่มีปัญหาโรคเรื้อนเรามาทำความเข้าใจประการแรกก่อนที่จะไปสู่ภาคปฏิบัติก็คือ ก่อนจะเป็นโรคเรื้อนทุกคนจะต้องเป็นโรคพลาใน โรคพลาในก็คือเกิดจาก ผิวหนังแสบผิวหนังแสบแล้วก็ สากชานะสากชาแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีผิวหนังกำพร้าขุยสีขาวร่วง แล้วก็เริ่มมีอาการเป็น แผลนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าโรค พลาใน เมื่อเป็นโรคพลาในเสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นโรคเรื้อน ลักษณะโรคเรื้อนที่เราจะพูดถึงนี้ปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่พบเห็นแต่ว่าคนที่เป็นโรคเรื้อนปัจจุบันนี้คำสมัยใหม่เขาเรียกว่าโรคสะเก็ดเงิน เมื่อเป็นโรคสะเก็ดเงินเราทำความเข้าใจก็คือ ให้คำตอบที่เราท่านทั้งหลาย ได้มา ติดตามรับชมรับฟังไลฟ์สดของเพจวัดคีรีวงศ์ดูไม่ได้ทำไม เพื่อจะให้เกิดประโยชน์ ขั้นตอนแรกเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า แบบไหนที่เขาเรียกว่าโรคเรื้อนแบบไหนเขาเรียกว่าโรคเรื้อนโบราณการคำต่อไปนี้เขาเรียกว่าโรคขี้ทูดโรคกุดถัง โรคไทกอโรคหูหนาโรคตาเหลอโรคใหญ่โรคพยาธิโรคผิวหนังตายและโรคผิดผิว รวมทั้งหมดแบบนี้เขาเรียกว่าโรคเรื้อน เรื้อนมี9ชนิดประกอบไปด้วย1เรื้อนกวาง เรื้อนกวางในค่ำคืนนี้จะอธิบายและก็จะสาธิต ในวิธีการทำสมุนไพรนะในการทำสมุนไพร ก่อนที่จะรักษาโรคเรื้อนเราก็จะต้องทำความเข้าใจก่อนนี่คือใบหนาด คนที่เป็นโรคเรื้อนจะต้องทำการฆ่าพยาธิก่อน จะต้องทำการฆ่าพยาธิก่อนเพื่อ ให้พยาธิใหญ่หรือตัวกิลมิชาติ หรือตัวปรสิตที่มันกัดกินผิวหนังของเราท่านทั้งหลายหรือญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ เป็นหรือญาติพี่น้องเป็นอยู่ใช้ใบหนาดเนี่ยใบหนาดทุกคนรู้จักใบหนาดใบหนาดเนี่ย สามารถ ฆ่าโรคผิวหนังฆ่าพยาธิได้เราใช้ใบหนาดเนี่ยนะใช้ใบหนาด1กำมือ หมุนกล้องใช้ใบหนาด1กำมือ นะ ใช้ใบหนาด1กำมือ แล้วก็ตำเอาใบหนาดนะใส่ใบหนาดและ1กำมือ ใช้ใบหนาด1กำมือนะ เอาใบหนาดสดเลยนะโยม1กำมือเอาไปเลยใบหนาดสด1กำมือ ตำให้ละเอียดเราการข้าวหูภาคปฏิบัติเลยนะเตรียมครกกันมาเรียบร้อย ใบหนาด1กำมือ ชมคุณลุกขึ้นได้แล้ว ใบหนาด1กำมือนี่ภาคปฏิบัติเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยทางบ้าน นะใบหนาด1กำมือ ก็คือนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนะโยมเพื่อให้เป็นประโยชน์และภาคปฏิบัติจริงๆเมื่อญาติโยมดูแล้วก็สามารถที่จะใช้เกิดประโยชน์และปฏิบัติได้จริงใบหนาดสดนะที่อยู่ตามบ้าน มันมีประโยชน์เยอะแต่คืนนี้เราจะมาใช้ในการฆ่าพยาธิเขาเรียกยาชุดนี้ ยาชำระโรคพลานัย วงเล็บโรคเรื้อน ชำระพลานัยหรือว่าโรคเรื้อน นะโรคเรื้อนเสร็จเรียบร้อยเมื่อเราตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย เราดูยาก่อนนะเมื่อตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ก็ตำไปตั้งใจตำให้ดี ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในภาคปฏิบัตินะโยมนะ ภาคปฏิบัตินี่คือการตำใบหนาดสด1กำมือของเราหรือของผู้ป่วย เมื่อตำได้1กำมือเสร็จเรียบร้อยนะโยมเมื่อตำได้1กำมือเสร็จเรียบร้อย ตำไป ก็ ตั้งใจดูแล้วก็จดไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะโยมขั้นตอนแรกก่อนที่จะรักษาโรคเรื้อนเราจะต้องรักษาโรคพละในให้เรียบร้อยโรคพละในให้เรียบร้อยคือการฆ่าเชื้อ ฆ่าพยาธิฆ่าตัวปรสิตหรือตัวกิลมิชาติเพื่อเปิดรูขุมขนและชำระเรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเมื่อเนียนแล้ว เมื่อเนียนแล้ว เมื่อละเอียดแล้ว ก็ตักมา อันนี้คือ เหล้าขาวหรือสุราโรง1แก้วกาแฟ นะผสมกับเหล้าขาว1แก้วกาแฟ ผสมกับเหล้าขาว1แก้วกาแฟ นะผสมกับเหล้าขาว1แก้วกาแฟ เอาช้อนออกด้วย ผสมกับเหล้าขาว1แก้วกาแฟ เราก็จะได้ตัวยาชะโรคพลานัยหรือยาชะโรคเรื้อน เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ภาชนะไว้ใส่ภาชนะไว้แล้วก็ปิดไว้1 คืนนะหมักไว้1 คืน หมักไว้1 คืนเสร็จเรียบร้อยโยมหมักไว้1 คืน นะหมักไว้1 คืน รุ่งเช้า เราก็เอามาชำระโรคพลาใน หรือโรคเรื้อนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อชำระโรคพลาในเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราต้องมาประกอบนะ ประกอบ สมุนไพรที่จะใช้เป็นยาทานะยาทา ประกอบไปด้วยนะ ใบชุมเห็ด ประกอบไปด้วยใบชุมเห็ด ประกอบไปด้วยใบชุมเห็ด ให้เน้นต้นไปหมุนก็ได้ไปประกอบด้วยใบชุมเห็ดนะ ประกอบด้วยใบชุมเห็ดนี่ใบชุมเห็ดให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านใบชุมเห็ดเทศ นะใบชุมเห็ดเทศ ต้องดูเกล็ดด้วยนะดูไม่ได้แล้วนะต้องดูเกล็ดด้วย เกล็ดการใช้ใบชุมเห็ดเทศนะเอาใบแก่ๆของมัน เอาใบแก่ๆของมันแล้วก็ รูดใบแก่ๆมา รูดใบแก่ๆจากปลายมาหาก้านของมันก้านโคนรูดอย่างนี้นะโยม เนี่ยรูดอย่างนี้นะ รูดอย่างนี้ให้ได้หนึ่งกำมือ นะได้หนึ่งกำมือนะเมื่อได้หนึ่งกำมือแล้วเสร็จเรียบร้อย นะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว เนี่ย หนึ่งกำมือสดของเรานะเมื่อได้หนึ่งกำมือ เมื่อได้หนึ่งกำมือแล้วเอามาตำใส่ครกหินนะหนึ่งกำมือแล้วใส่ครกหิน ตำจนละเอียดโยม ตำจนละเอียดนะ ตำจนละเอียดเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ต้องเตรียมขั้นตอนต่อไป เมื่อเราตำใบชุมเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตำใบชุมเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มะพร้าว ที่มัน งอกหน่อยาวประมาณ2 คืบนะมะพร้าวที่มันงอกหน่อยาวประมาณ2 คืบ มะพร้าวที่มันงอกหน่อยาว2 คืบ แล้วก็ ปอกให้เรียบร้อยนะโยมไม่ใช่ใช้ทั้งลูกนะใช้ทั้งลูกไม่ไหวนะมะพร้าว ขั้นตอนต่อไป ต้องมีมะพร้าวต้องใช้เครื่องขูดอุปกรณ์ขูดขั้นตอนต่อไปเห็นบาขยับนิดนึงเดี๋ยวให้ตัก ไข่ขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปเราต้องใช้กระต่ายในการขูดมะพร้าว นะเราต่อยมะพร้าวเป็น2 ซีกเลยนะเอาตาไข่เอากระต่ายมา เราต่อยมะพร้าวเป็น2 ซีกอย่างนี้นะนี่กระต่ายเราต้องใช้กระต่ายขูดขยับมาใกล้หน่อย นี่คือกระต่ายสำหรับขูดมะพร้าวโยมเห็นนะนี่คือ กระต่ายสำหรับขูดมะพร้าวโอ้โยมกดไลค์กดแชร์ได้นะเห็นแล้วนะนี่คือกระต่าย กระต่ายแบบนี้ใช่ไหมที่ใช้ขูดมะพร้าว แบบนี้ใช่ไหมโยม นี่คือกระต่ายสำหรับขูดมะพร้าวนะ ขูดมะพร้าวมาเรียบร้อยนะโยม ขออภัยนะโยมวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นี่กระต่ายนะขอบคุณ โยมไข่มากเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่เขาใช้กระต่ายแบบนี้โยม นะเขาใช้กระต่ายแบบนี้ <laughs> ใช้กระต่ายแบบนี้นะเอาทำของจริงเลยโยมของจริงเลย เอาใครจะเป็นคนขูด นะ กระต่ายแบบนี้เลย พาไปปล่อยได้เลย มะพร้าว ขูดมะพร้าวที่มันงอกหน่อประมาณ2ขูดไป ถ้าไก่นั่งให้ดี ขูดมะพร้าว เนี่ยขูดเลย เราขูดมะพร้าวก่อนให้เรียบร้อยโยมเนี่ยเราขั้นตอนต่อไปเราได้ดูการขูดมะพร้าวแล้วนะ ขูดมะพร้าว เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะการขูดมะพร้าวนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านนะมีคนหัวเราะ ใช้กระต่ายนะกระต่ายแบบนี้นะไม่ใช่ใช้กระต่ายเมื่อที่อาตมาใช้เมื่อกี้นะก็ขอเจริญพรโยมญาติโยมอยู่ที่อยู่ทางบ้าน145ท่านที่ให้เกียรติรับชมไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ที่ นำสาระดีๆเกี่ยวกับการรักษาโรคเรื้อนแต่คนที่จะเป็นโรคเรื้อนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจะต้องมีโรคอยู่ชนิดหนึ่งก็คือโรคพลาไน ไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นโรคเรื้อนใน9ชนิดหรือเขาเรียกสมัยใหม่ว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ย จะต้องทำการ จะต้องผ่านด่านเรียกว่าโรคพลาไนก็คือมีอาการแสบมีอาการสากและอาการชาตามร่างกายตามผิวหนังมีตัวกินมลิชาติมีแผนขึ้นเหมือนกับ ตัวแมลงต่อยแล้วก็จะนูนขึ้นมาแล้วก็มีหนังกำพร้าขาวๆหลุดอันนี้วิวัฒนาการจากโรคพลาไนกลายมาเป็นโรคขี้เรื้อน คืนนี้เราจะทำ สมุนไพรในการชำระโรคเรื้อนหรือวงเล็บสะเก็ดเงินโดยการชุดแรกเมื่อกี้ก็คือใช้ยาในการชะโรคเรื้อน นะโรคเรื้อนก็คือใช้ใบหนาดเมื่อกี้อาตมาก็บอกไปแล้วว่าใช้ใบหนาดนะใช้ใบหนาดเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยโอเคขอบคุณมาก เอาปาดให้เรียบร้อยเมื่อเราได้ มะพร้าวนะนี่คือมะพร้าวที่เราขูดที่เกิดจากมะพร้าวงอกหน่อ ประมาณ2 คืบนะขอบคุณโยมไข่มาก ได้มาเรียบร้อยแล้วโยมนะหลังจากนั้น นะ ขั้นตอนต่อไป ก็เอามะพร้าวที่เราขูดมานี่นะหยิบมา1 กำมือ นะหยิบมา1 กำมือ หยิบมา1 กำมือ เอาไปผสมรวมกับใบชุมเห็ดมาตะกี้นะ1 กำมือเลยอย่างเนี้ย1 กำมือเอาไปผสมรวมกับใบชุมเห็ด แล้วก็ตำนะ เราก็ตำเข้าไปโยม นะ ตำให้มันคลุกเข้าดีแล้วก็กวนกับช้อนนะยำมือกวนนะจ๊ะโยม นะตำให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ตำให้เรียบร้อย นะ ตำเข้าไปโยมนะตั้งใจดูตั้งใจจดตั้งใจจำให้ดีนะโยม เอาไปรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อนเบื้องต้นสะเก็ดเงินเบื้องต้นนะจ๊ะโยมตำให้มันเข้าละเอียดดีนะ ตำให้มันเข้าละเอียดดีเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป นะขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปโยมดูให้ดีนะนี่ภาคปฏิบัติแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ กำมะถันเหลือง แก้ผู้พองกองน้ำเหลือง นะ กำมะถันเหลือง1ช้อน โต๊ะ กำมะถันเหลือง1ช้อนโต๊ะ ใส่รวมลงไปกับ ใบชุมเห็ดที่ตำแล้วละเอียด1กำมือสด มะพร้าวงอกหน่อที่ยาวประมาณ2คืบขูดแล้วได้แล้ว1กำมือ 3สุพรรณหรือกำมะถันเหลือง1ช้อนโต๊ะใส่ลงไป นะ ใส่ลงไปโยมใส่ลงไปตั้งใจทำให้ดีนะเพราะภาคปฏิบัติแล้ว นะเราเรียนมาแล้วทีนี้ก็ภาคปฏิบัติแล้วถ่ายทอดได้แล้วไม่ปิดบังโยม ที่อยู่ทางบ้านไม่ปิดบังนะโยม มอบให้ทุกอย่างเลยไม่ปิดบังเพราะว่าญาติโยมเป็นตัวแทนเป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ที่ทุกคนจะต้องทราบไม่มีการปิดบังเปิดเผยอย่างละเอียดหมดทุกขั้นตอน นะตำเสร็จเรียบร้อยต้องให้มันคลุกเคล้ากันดีก่อนนะโยม นะตำให้เรียบร้อย ตำให้เรียบร้อยให้มันคลุกเคล้าเรียบร้อยเสร็จ นะ ตำให้เสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นเกล็ดยาที่คนโบราณเขาหวงแหนแต่หลวงปู่ท่านไม่หวงแหนอาตมาก็ไม่หวงแหน มอบให้แก่ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเพื่อเป็นประโยชน์ในการรักษาโรคเรื้อนโรคพลาใน วงเล็บเป็นสะเก็ดเงินนะที่เป็นสะเก็ดเงิน ตามให้มันละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะโยม มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโยม นะนี่คือเราได้ของดีไปแล้วรับรองโยม ของที่อยู่ใกล้ตัวในครัวเรือนเอามาใช้เป็นประโยชน์